กินเข้าไปบอกให้มึงกินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไป
หมูปิ้งไม้เท่าไหร่เจ๊
ไม้10 บาทหมด
งั้นผมเอา3 ไม้
3 ไม้ จัดไป อ่ะ60
ฮะ เท่าไหร่นะ
ก็60 บาทไง
ทำไม60อ่ะ ฉันเอาแค่3 ไม้
ก็ถูกแล้วไง
สรุปไม้เท่าไหร่เจ๊
ไม้10 บาทหมด
ก็นี่ไงเจ๊บอกไม้10 บาทหมด แล้วทำไมเป็น60ได้
ก็ใช่ไงไม้10 บาทหมดเหลือแต่ไม้20เอ็งเอา3 ไม้ก็60ก็ถูกแล้วไง
เออว่ะก็ดูของเจ๊มัน ไม้10 บาทหมดเหลือแต่ไม้20
เอ้ไอ้นี่นี่ขายหมูปิ้งดีๆอยากจะมีเรื่องเนี่ย
60นะ อ่ะนี่จ้ะ
เออก็แค่เนี้ยทำเรื่องง่ายให้มันเป็นเรื่องยากทำเรื่องยากให้มันยากกว่าเดิม มัน
เจ๊แล้ว อันนี้อะไรอ่ะ
อันเนี้ยหมูทอดอันเนี้ยหมูปิ้งที่มึงซื้อไปน่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าหมูชนิดไหนหมูอ่ะ ชนิดแบบไหน
ก็เนี้ยหมูทอดอันเนี้ยหมูปิ้งอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ๊ผมหมายถึงชนิด ไม่ใช่ เดี๋ยวเจ๊เข้าใจแบบเดิม ผมหมายถึงสายพันธุ์อะสายพันธุ์อะหมูมันพันธุ์อะไร
ก็พันธุ์ไทยทั้งนั้นนั่นแหละเจ๊ขายแต่หมูพันธุ์ไทย
แล้วเจ๊ดูยังไงว่ามันเป็นหมูพันธุ์ไทยอ่ะ
เอ้าก็เจ๊ขายเฉพาะที่ไทยเขาก็เรียกหมูไทยแต่ถ้าเขาขายต่างประเทศเขาเรียกหมูนอกหมู import you know
ใช่วะ
ก็บ้านกูเรียกแบบนี้
แล้ว ถ้าซื้อหมูที่ไทยอ่ะไปกินต่างประเทศได้ไหม
เอ้า แล้วมึงจะแดกทำไมในที่ต่างประเทศมันก็แดกที่ไทยนี่แหละแหมอยากจะ go inter กว่ามันจะขึ้นเครื่องมันก็เน่าแล้ว
โอ้ย จะรีบซื้อก็รีบซื้อดิวะเถียงกันอยู่นั่นแหละ คนหิวก็หิวคนหิวมันเตะปากคนได้นะเว้ย
เอาเฮ้ย นี่เตะปากกูเหรอ
เปล่า คุยกับเพื่อน
กูถามหน่อยสิมึงจะถามทำไมเยอะแยะเนี่ยฮะ
เอ้า แปลกตรงไหนอ่ะก็เป็นคนชอบเรียนรู้อยากรู้อยากเห็น
โอ้ยหน้าอย่างมึงนี่จบป.3 ก็บุญแล้วสรุปเอาไง
เอาอะไร
หน้าส้นตีนแบบมึงเนี่ยจะเอาหมูทอดกี่ถุง
ไม่อะ เมื่อกี้ละ
ไอ้ห่านี่แล้วมึงก็ถามกูซะเยอะเลย
ก็ผมบอกแล้วไงว่าผมเป็นคนชอบเรียนรู้
มึงไม่แดกมึงก็ไปซะไปไปลูกค้ากูรอนานแล้วน่ะ
ไม่อะ ก็ผมอยากมีการศึกษาบ้างอะไม่ได้เหรอป.ตรีป.เอกอะ
กูทืบมึงสักทีดีไหมเนี่ยฮะ แหมยืนเปี้ยอยู่นั่นแหละกระทืบจมดินเลยนี่ ถ้าเกิดกูเจอลูกค้าอย่างมึงสัก10 คนนี่นะกูติดคุกเป็นว่าเล่นเลยมั้ง ซีเล้งซีเล้งเดี๋ยวกูซูลิงเลยไอ้ห่า
หาเรื่องมากชิบ
เออ นั่นดิยืนรอตั้งนานแล้วไม่ได้แดกสักที
มึงไปไกลๆเลยไป
ไปไกลอะไรแค่มาซื้อหมูทอดเนี่ยนะ
มึงมากวนตีน
กวนตีอะไรไม่ได้กวน
มึงเห็นไปแบบนี้ไหมกูแทงแล้วกูแทงแม่งเลยดีไหม
โอ้คงจะตุยมั้งแค่เนี้ย
ลองไหมบาดทะยักไหมมึง โอ้ยวุ่นวายมันตายวันแรกนะมึงเนี่ยเอามึงเอาอะไรมึงเดินมา
เอาหมูทอดครับ
กี่ถุง
ถุงนึงครับ
มึงได้ยินแล้วใช่ไหม กูบอกว่า หมูปิ้งไม้10 บาทหมด
ครับ เหลือไม้20
กูแทงดีไหมเนี่ยฮะแทงเทมาหนาขึ้นแล้วลงไม่ได้ไอ้ห่าเครื่องกูติดเลยนั่น ขายได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย